มาดูวินัยบัญญัติข้อที่ 3 ต่อนะครับ สีมาเป็นหลักสำคัญแห่งสังฆกรรมอย่างไรนะครับ พัทธสีมามีกำหนดขนาดพื้นที่ไว้อย่างไร สีมาก็คือเขตแดนของการทำสังฆกรรมนะครับ สีมาแปลว่าเขตหรือว่าแดนนะครับกำหนดขอบเขตของสีมา คำตอบก็คือ สีมาเป็นเขตประชุมของสงฆ์ผู้ทำกรรมครับหรือว่าทำสังฆกรรมก็ได้นะครับ พระศาสดาทรงพระอนุญาตให้สงฆ์พร้อมเพรียงกันทำภายในสีมาเพื่อจะรักษาความสามัคคีในสงฆ์นะครับเมื่อเรากำหนดสีมาแล้ว เราก็จะทำสังฆกรรมนะครับกันใน สีมาที่กำหนดไว้นะครับ ถ้าเป็นโบสถ์พระอุโบสถของวัดพระธรรมกายก็จะกว้างมาหน่อยนะครับ แล้วก็มีการกำหนดในพระวินัยว่า กำหนดไม่ให้สมมติสีมาเล็กจนเกินไปนะครับ เกินกว่าที่จะจุภิกษุ 25 รูปนั่งไม่ได้ครับถ้าเล็กจนขนาดที่ภิกษุ 21 รูปไม่ใช่ 25 21 รูปนะครับ 21 รูปนั่งไม่ได้นี่มันก็จะเล็กไปนะครับเพราะเวลานั่งทำสังฆกรรมเนี่ยจะต้องนั่งแบบชิดกัน ถ้า 21 รูปนั่งไม่ได้ก็จะเล็กมาก และไม่ให้สมมติสีมาใหญ่เกินไปกว่า 3 โยชน์ โยชน์หนึ่งกี่กิโลครับ16 กิโลและ3 โยชน์กี่กิโล48 กิโลแล้วพระกี่รูปถึงจะ ทำสังฆกรรม48 กิโล ก็คงจะใหญ่เกินไปนะครับ โอ้โหขนาดว่าพระธรรมกายก็อยู่รอบโบสถ์พระไตรปิฎกนะครับก็พันรูปก็ยังมาไม่ถึงนะครับพันรูปก็จะเลยตรงบันไดหน่อยนะครับ 2,000 รูปก็ยังพอได้ครับถ้า3 โยชน์นี่น่าจะ เยอะพอสมควรนะครับ ข้อที่ 4 นิมิตรอบอุโบสถนะครับมีความสำคัญอย่างไรคำทักนิมิตในทิศตะวันออกว่าอย่างไรนะครับ มีความสำคัญคือใช้เป็นเครื่องหมายเพื่อกำหนดสีมาสำหรับทำสังฆกรรมก็ คล้ายๆเมื่อกี้นะครับนิมิตเนี่ยจะมีลูกนิมิตใช่ไหมครับกำหนดว่าขอบเขตของการทำสังฆกรรมรอบอุโบสถคือ ตรงไหนนะครับคำทักนิมิตในทิศตะวันออกว่าปุรัตถิมายะทิสายะกิงนิมิตตังนะครับก็ให้ไปดูเพิ่มเติมที่การทักนิมิตนะครับมันจะมีอยู่4ทิศก็คือ ทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันตกทิศใต้นะครับตะวันตกเฉียงใต้อะไรเงี้ยก็ครบทั้ง8ทิศนะครับโดยจะมีชื่ออยู่4ชื่อแต่พอ ใส่เพิ่มเติมมันก็จะเป็นอนุครับอนุทิสายะนะครับจะมีปุรัตถิมายะทิสายะนะครับแล้วก็ปุรัตถิมายะอนุทิสายะ ทักขินายะทิสายะคือทิศใต้ทิศทักษิณนะครับทักขินายะอนุทิสายะ ปัจฉิมายะทิสายะปัจฉิมายะอนุทิสายะอุตรายะทิสายะแล้วก็อุตรายะอนุทิสายะนะครับสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเขาถามว่า ทักทิศนี้นะครับต้อง ทักว่าอะไรเราจะได้ตอบได้นะครับ ข้อที่5นะครับเจ้าอธิการตามพระวินัยหมายถึงใคร สงฆ์พึงสวดสมมุติเจ้าอธิการด้วยกรรมวาจาประเภทใดเจ้าอธิการหมายถึงใครครับ เจ้าอธิการหมายถึงภิกษุผู้ได้รับสมมุติจากสงฆ์ให้เป็นเจ้าหน้าที่ทำการสงฆ์นั้นๆนะวิธีการสวดนะครับก็คือสวดสมมุติด้วยยติทุติยกรรมก็กลับไปทบทวนข้อเมื่อกี้ก็คือมียติกรรมยติทุติยกรรมยติจตุตกรรมครับยติกรรมก็สวดพระปาติโมกข์ครับยติทุติยกรรมก็ถามคำปรึกษาข้อตกลงเช่นสวดกฐินนะครับทายติจตุตกรรมก็การอุปสมบทครับเพราะฉะนั้น การสวดเกี่ยวกับเจ้าอธิการก็เป็นยติทุติยกรรมนะครับ ข้อที่6การกฐินได้แก่การทำอย่างไรนะครับจงเขียนคำอนุโมทนากฐินมาดู ได้แก่เมื่อมีผ้าเกิดขึ้นแก่สงฆ์ในท้ายฤดูฝน พอจะทำเป็นไตรจีวรผืนใดผืนหนึ่งได้สงฆ์พร้อมใจกันยกให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งผู้เหมาะสมภิกษุผู้ได้รับผ้านั้นนำไปทำเป็นจีวรผืนใดผืนหนึ่งให้แล้วเสร็จในวันนั้นให้แล้วเสร็จในวันนั้นนะครับแล้วมาบอกแก่ภิกษุผู้ยกผ้านั้นให้ครับเพื่ออนุโมทนาภิกษุเหล่านั้นอนุโมทนาทั้งหมดนี้คือการกฐินนะครับก็คือมีผ้าเกิดขึ้นนะครับเป็นผ้าไตรจีวรนะสมัยนี้ก็หาไม่ยากนะครับสงฆ์ทั้งหมดนะพระสงฆ์ในวัดก็พร้อมใจกันยกให้ภิกษุรูปหนึ่งผู้เหมาะสมนะครับภิกษุรูปนั้นก็นำไปใช้สอยนะครับนำไปทำเป็นจีวรให้เสร็จภายในวันนั้นนะครับแล้วก็นำผ้านั้นมาให้ภิกษุทั้งหมดเนี่ยอนุโมทนานั่นก็คือการกฐินครับสมัยนี้ก็รับปุ๊บคณะสงฆ์ เขาเรียกว่าการกฐินเสร็จแล้วก็ห่มเปลี่ยนชุดในตอนนั้นเลยนะครับเพราะว่าสามารถใช้สอยได้เลยพอใช้สอยเสร็จก็ที่เขาเรียกว่าอนุโมทนากฐินเลยนะ ในตรงนั้นเลยเปลี่ยนชุดตรงนั้นเลยนะครับ เคยเห็นไหมครับ แล้วก็คำอนุโมทนากฐินเราก็ไปจำนะครับอัฏฐตังพันเตสังคัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินถาโรอนุโมทามินะครับอัฏฐตังพันเต สังคัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินถาโรอนุโมทามิท่องพร้อมกันได้ไหมครับ ทีละสองวรรคลองดูก่อนก็ได้ครับ อัฏฐตังพันเต สังคัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินถาโร อนุโมทามินะครับขออีกสองรอบนะครับจะได้คุ้น อัฏฐตังพันเต สังคัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินถาโรอนุโมทามิ อัฏฐตังพันเต สังคัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินถาโร อนุโมทามิครับอันนี้นะเป็นคำอนุโมทนากฐินครับเราก็จำให้ได้ ภิกษุผู้ก่อวิวาทาธิกรณ์อย่างไรชื่อว่าปรารถนาดีอย่างไรชื่อว่าปรารถนาเลวนะครับอธิกรณ์ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับวิวาทะก็คือการกล่าวที่แบบทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าวิวาทนะครับก็มีทั้งดีและไม่ดีด้วยนะครับ การกล่าว ให้เกิดความ สมบูรณ์ในวินัยหรือว่าทำให้เสียพระวินัยนะครับท่านก็ตอบว่าผู้ก่อวิวาทเพราะเห็นแก่พระธรรมวินัยครับ วงเล็บปราศจากโลภะโทสะโมหะคือจิตเนี่ยต้องปราศจากความโลภโกรธแล้วก็หลงจริงๆต้องปราศจากจริงๆเลยนะครับชื่อว่าทำด้วยความปรารถนาดีนะครับ ผู้ก่อวิวาทะด้วยทิฏฐิมานะนะถือตนนะครับแม้รู้ว่าผิดก็ขืนทำวงเล็บประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะนะครับคือโลภโกรธหลงครับทำด้วยความโกรธก็ชื่อว่าทำด้วยความปรารถนาเลวนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าบางที คำพูดที่พูดออกไปเนี่ยบางทีเราบอกปรารถนาดีแล้วก็ต้องสังเกตว่าประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะหรือเปล่านะครับ จงให้ความหมายของคำต่อไปนี้นะครับ คำว่าปริวาสกับคำว่าอัพภานนะครับเมื่อกี้พูดถึงคารุกาบัติใช่ไหมอาบัติหนักครับเมื่อเราต้องอาบัติสังฆาทิเศษครับข้อใดข้อหนึ่งนะครับอาบัติสังฆาทิเศษมีกี่ข้อครับมี13ข้อนะครับ ก็เมื่อต้องอาบัติสังฆาทิเศษเราก็ต้องหาโอกาสไปเข้าปริวาสนะครับปริวาสคืออะไรครับกอไก่นะครับปริวาสก็คือการประพฤติวัดพิเศษอย่างหนึ่งเท่าจำนวนวันที่ภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษและปกปิดก็คือการเข้าไป นะครับอยู่ปริวาสเพื่อที่จะให้ออกจากอาบัติสังฆาทิเศษนั่นเองนะครับข้อที่2คือ อัพภานนะครับการที่สงฆ์สวดระงับอาบัติสังฆาทิเศษ คือการออกจากอาบัติสังฆาทิเศษคือการออกจากปริวาสนั่นเองนะก็มีปริวาสคือการเข้าไป นะครับเพื่อที่จะ ประพฤติวัดตามกฎที่เขา ให้ไว้สำหรับผู้ที่อาบัติสังฆาทิเศษครับอัพภานเขาก็เรียกการระงับอาบัติสังฆาทิเศษนะครับของนักธรรมเอกเนี่ยจะมีอีกวิชาหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าวิชาพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นี่ก็จะต้องจำนะแต่ว่าที่คัดมาแล้วนี่ก็อยากให้ทุกรูปไปดูนะครับว่า อันไหนที่ ออกมาแล้ว2ข้อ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 รวมกันก็เป็น8ข้อพอดีนะครับข้อ9นะครับผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์ครับอันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียและความแตกแยกมีโทษอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ต้องจำนะครับเขาบอกว่าต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีนะครับถ้าใส่ความทำให้เกิดความเสื่อมเสียนะครับถ้าความนั้นไม่เป็นความจริงก็ต้อง จำคุกไม่เกิน1ปีและปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ก็เป็นกฎหมายนะครับของคณะสงฆ์ครับนักธรรมเอกก็จะเรียนเรื่องพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ด้วยนะครับเป็นพระราชบัญญัติก็คือบัญญัติของ พระราชาที่ให้กับคณะสงฆ์ไว้นะครับอันนี้ก็เป็นวิชาที่ เรียนกันมาตั้งแต่ต้นนะครับ ข้อที่10นี่ก็สำคัญนะครับเราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องสังกัดให้ถูกที่นะครับถ้าถามว่าพระภิกษุจะไม่สังกัดอยู่ในวัดใดวัดหนึ่งได้หรือไม่ ไม่ได้ จงอ้างมาตราประกอบด้วยนะครับ ได้ไม่ได้นี่เราอาจจะตอบได้ครับ เขาตอบว่าไม่ได้ แล้วเป็นพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตราไหนครับ มาตรา 27 ครับ เมื่อภิกษุรูปใดต้องด้วยกรณีข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ 1 2 แล้วก็เป็นข้อ 3 ใช่ไหมครับ ไม่สังกัดอยู่ในวัดใดวัดหนึ่ง 4 ไม่มีวัดเป็นที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ให้ภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศตามหลักเกณฑ์ หรือวิธีการกำหนดในกฎมหาเถรสมาคมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่มีที่อยู่ไม่มีที่สังกัดก็ไม่ได้นะครับ เราก็จะตอบมาตรา 27 นะครับ ที่บอกไปทั้งหมดก็ขอให้ออกสอบนะครับ แล้วก็ขอให้สอบผ่านทุกรูปนะครับ